มีคนไทยคนหนึ่งเขาไปเมน ติ๊กต็อก หนูว่าพวกมึงกลับบ้านให้หมด พี่หนูอยากจะบอกว่าถ้าพี่แน่จริงพี่อย่าลบเมนออกค่ะ แล้วหนูจะบอกพี่ว่าถึงหนูมาอยู่เมืองไทยหนูไม่ใช่มาอยู่ฟรีนะคะ หนูเอาเงินไปทำพาสปอร์ตถูกกฎหมายเข้ามาค่ะพี่ แล้วที่หนูอยู่ทุกวันเนี่ยหนูก็ไม่ได้กินของฟรี ที่นอนก็ไม่ใช่ฟรี ห้องนอนก็ไม่ใช่ฟรีพี่ ต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างค่ะ ห้องอยู่หนูก็ต้องเช่า แล้วก็ข้าวสารกับข้าวอะไรหนูก็ต้องซื้อ ทุกอย่างก็ซื้อด้วยเงินพี่ ค่ะ แล้วหนูมาอยู่ไม่ใช่มาอยู่สบาย หนูมาอยู่ทำงานพี่ ทำงานประเทศพี่นั่นแหละ ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะประเทศพี่ก็ไม่เจริญถึงทุกวันนี้หรอก ไม่ใช่เห็นคนแถวบ้านหนูมาอยู่แล้วรวยนะพี่เขาก็รู้จักทำงาน
เป็นไงล่ะ เขมร ปากดีไหม นี่ขนาดอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วนะ จนมีลูก ลูกเกิดที่ประเทศไทย อาศัยทำงานทำธุรกิจอยู่ที่เกาะเสม็ด ตามที่ไปดูใน ติ๊กต็อก นะ แทนที่ว่าจะซึมซับวัฒนธรรมไทย ความเป็นไทย เอาง่ายๆ น่าจะปรับตัวเข้ากับสังคมคนไทยได้แล้วนะ ไม่น่าจะออกมาพูด สร้างปัญหา แสดงความคิดเห็น มันเป็นแค่คนกลุ่มน้อย เราพูดไป เราก็ไม่ใช่คนไทยนะครับ พูดไปก็ไม่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อน คนนี้นะครับ อ่า ตามที่ไปดูใน ติ๊กต็อก นี่คืออยู่ที่เกาะสมุย มีลูกเกิดที่ประเทศไทย น่าจะได้สัญชาติไทยแล้วล่ะนะครับ อ่า ทั้งแม่ทั้งลูก ไม่แน่ใจว่าสามีนี่เป็นคนไทยหรือไม่ แต่การที่ออกมาทำคลิปผ่านโซเชียลแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน เพราะคนส่วนมากในสังคมไทยเนี่ย เขาก็วุ่นวายพอแล้วนะครับ ไหนจะเป็นเรื่องการเมือง ไหนจะเป็นเรื่องแรงงาน เข้ามาแย่งอาชีพคนไทย อาชีพที่สงวนนะครับ อ่า การที่คนไทยเขาพูดเนี่ยนะครับ เขาหมายถึงคนที่เข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมาย แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี ทำให้ชื่อเสียงประเทศไทยเสียหาย อย่างเช่นตอนนี้นะครับ อ่า เพจกันจอมพลังเนี่ย เขาก็มีการโพสต์นะ อ่า กันจอมพลังเขามีการโพสต์ จะไล่ล่าเขมรขอทานให้พ้นจากแผ่นดินไทย ทำไมเขาถึงออกมาโพสต์ เพราะว่าสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ย เขมรนักเรียนเขมร วัยรุ่นเขมร เหยียบธงชาติไทยนะ เหยียบธงชาติไทย แล้วก็มอไซค์เหยียบ นี่ก็คืออะไรว่าเหยียบย่ำหัวใจของคนไทย พฤติกรรมเขมรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนไทยได้ เฉพาะคนกลุ่มที่สร้างปัญหา มันไม่ได้หมายถึงทั้งหมด คนที่อยู่ถูกกฎหมายเขาก็ไม่ได้ไปเหมารวมนะ ส่วนมากเขมรก็จะสร้างปัญหา อย่างเช่น ขอทานเขมรเนี่ยทำให้ประเทศไทยเสียภาพลักษณ์นะครับ ปกติคนไทยไม่ได้ขอทาน อาชีพขอทานนี่อาชีพที่ผิดกฎหมาย เขาไม่ได้อนุญาตให้ทำนะ แต่เขมรก็ยังทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียภาพลักษณ์ ดูสกปรก ขึ้นทางบนสะพานลอยเจอ ลงเจอ สถานีรถไฟฟ้าเจอ ฟุตบาทเจอ Walking Street เจอ ก็ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่คนไทย แล้วจะไม่ให้คนไทยเขาพูดได้ยังไง มันก็ไม่ผิดนะครับ อ่า แทนที่ว่าโอ้ตัวเองนี่อยู่ในประเทศไทยมานานหลายปี จนมีเงินมีทอง สร้างเนื้อสร้างตัวได้ ก็อยู่ให้เป็นนะครับ อยู่แบบเงียบๆ อย่ามาเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่ ศักดิ์ศรีอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า ตามที่ฟังในคลิปนะ เขาบอกว่าเขมรเนี่ยทำให้ประเทศไทยเจริญนะครับ อ่า ทำให้ประเทศไทยเศรษฐกิจไทยดีขึ้น ก็เพราะว่าเขามาสร้างประเทศไทยนะครับ เขากำลังให้ค่าตัวเอง สมมติว่าถ้าไม่มีเขมรสักตัวหนึ่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยมันจะถอยหลังไหม มันจะล่มจมไหมนะครับ อ่า ลองไม่มีเขมรสักตัวสิ ทุกวันนี้สังคมไทยจำนวนหนึ่งเขาไม่ได้ชอบเขมรนะ เพราะว่าเขมรสร้างปัญหา เฉพาะแรงงานที่สร้างปัญหานะ อันนี้วงเล็บนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นคือการที่ทำคลิปออกมาตอบโต้นั่นนี่นะครับ มันไม่ได้ชนะไทยหรือเถียงกันบนโซเชียลเนี่ย มันไม่ได้เอาชนะนะครับ มันจะทำให้คนไทยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาขุด ถามหา location ว่าอยู่ตรงไหน ตรงไหนของเกาะเสม็ด นี่แหละมันจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน ธุรกิจที่ทำนี่ก็ล้วนแต่คนไทยไปนั่งกิน ตราบใดที่ยังอาศัยประเทศไทยทำธุรกิจหาเงินหาทองสร้างหลักสร้างตัวนะครับ อยู่ให้เป็นดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็จะไม่มีที่อยู่อีก ก็จะลำบากนะครับ กลับไปที่กัมพูชา อ่า ตอนนี้คิดดูนะครับ สถานการณ์ไทยกัมพูชานี่ แค่ไทยปิดด่านเฉยๆนะ เขมรนี่ยังไม่มีที่ไปแล้ว แค่เริ่มเซ็นจะตัดน้ำตัดไฟนี่นะครับ ตัดน้ำตัดไฟไปแล้วนี่ เขมรก็เจรจาทันทีเลย เพราะคนเดือดร้อนมันไม่ใช่คนไทย มันก็คือคนเขมรที่อาศัยทำมาหากินในแผ่นดินไทยนะครับ ไปดูที่โบ๊เบ๊แถวหัวลำโพงนะครับ เขมรเต็มนะครับ ขายเสื้อผ้า อ่านั่งอยู่หน้าร้านนะครับ บางทีก็บอกบอกว่ามีนายจ้าง เป็นคนไทย บางทีก็ตั้งแผงเองก็มี เสียค่าสูงค่าสวยก็มีเยอะแยะนะครับ ใครเจ้าหน้าที่ก็รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ ไม่งั้นพวกเขมรที่มาทำงานที่เมืองไทยเนี่ย อันนี้คือเฉพาะที่ทำถูกกฎหมายก็ดีไปนะครับ แต่ทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกจับส่งกลับนะครับ เวลาเจอคนไทยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นสถานการณ์ตรงนี้ไทยกับเขมรกำลังมีปัญหากัน มันก็ต้องไม่ มันก็ต้องไม่แปลกใช่ไหม มันไม่แปลกใช่ไหมครับ ที่จะมีคอมเมนต์แบบจากคนไทยบางกลุ่มที่มาคอมเมนต์ในลักษณะนี้ หนึ่งนะครับ เชิญแรงงานเขมรกลับ สอง ไม่ต้องการแรงงานเขมร สร้างปัญหา ก็เพราะสถานการณ์ตามแนวชายแดน ฝั่งผู้นำของกัมพูชาไง ไอ้ที่จริงนี่ไม่ได้ว่าปลูก ปลูกฝังความเกลียดชังเขมรนะ เขมรต่างหากนะครับที่ปลูกความเกลียดชังให้คนไทยนี่เกิดความโมโห อย่างเช่น เหยียบธงชาติไทย เผาธงชาติไทย อ่า ตามโซเชียลตอนนี้ว่อนเลย เลื่อนไปที่ไหนก็เจอนะครับ อันนี้มันไม่ใช่พฤติกรรมเขมรที่ปลุกกระแสให้คนไทยเกลียดเขมรเหรอครับ ผมถามหน่อย คนไทยไม่ได้ไปก้าวก่ายเขมรนะครับ เขมรเป็นคนสร้างขึ้นมาเองล้วนๆนะครับ แล้วก็จะมาโทษคนไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ เอฟ ซี พี่น้องคนไทยส่งคลิปมาให้นำเสนอ ก็ขอบคุณมากๆ ก็จะได้รู้ว่าพฤติกรรมเขมรบางตัวเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ สบายดี สวัสดีครับ